สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคน ดาเนาะจ้า วันนี้ดาสิพามาเฮ็ดกินแบบเมียฝรั่งบ้านๆกินง่ายอยู่ง่าย แต่ว่าก็กินเพื่อสุขภาพนำเนาะจ้าเนาะวันนี้ดาสิมากินหยังบ่ติเดี๋ยวตามมาเลยจ้าเดี๋ยวดาพาไปเฮ็ดกินง่ายๆเนาะจ้าเนาะแต่ว่าก่อนอื่นก็อย่าลืมเด้อจ้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาต่อไปนี้เด้อจ้าก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนล่วงหน้าเด้อจ้าเดี๋ยวตามดามาเลยจ้า จ้าเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ดาสิพามาเบิ่งเด้อจ้าว่าเมียฝรั่งกินอยู่บ้านๆมื้อนี้สิกินอีหยังแหน่ นี่ล่ะจ้านางสิกินเนี่ยจ้ามื้อนี้มีไอ้กุ้งจ้ากุ้ง ที่เขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วเนาะจ้าเนาะเขาใส่แช่แข็งมาแล้วถุงละหนึ่งเหรียญจ้าถุงละหนึ่งเหรียญนางซื้อมาสองถุงเนาะจ้าแล้วก็ไอ้เห็ดกระป๋องที่เขาต้มสุกแล้วนำคือกันจ้าอันนั้นก็หนึ่งเหรียญคือกันสรุปแล้วอยู่นี่คือสามเหรียญ ยู เอส เอ หรือว่าประมาณเก้าสิบบาทเงินไทยเนาะจ้ะเนาะนางสิกินอิ่มบ่มื้อนี้เก้าสิบบาทอิ่มบ่อิ่มก็ต้องให้อิ่มเนาะจ้ะเนาะช่วงนี้ช่วงยุควิกฤตก็ต้องกินแบบประหยัดจักน้อยจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวนางสิมาเปิดให้เบิ่งว่าในนี้มีอีหยังแน่เนาะจ้ะปริมาณส่ำใดสิเป็นตาอิ่มย้อนอยู่บ่แต่ว่านางจะบ่ดัดแปลงดอกเด้อจ้ะเพราะว่ามื้อนี้นางบ่มีผักมีหยังมาใส่ก็เลยสิอั่นบ่กล้าดัดแปลงให้หมู่เบิ่งอายหมู่คือกันจ้าอายหมู่คือกันว่าเฮาอั่น บ่มีผักมีหยังมาใส่ให้งามๆเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันจ้าว่าปริมาณข้างในสิได้ส่ำใดเนาะก็จะเนาะเพื่อนๆเอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาเบิ่งมาอั่น รับชมรับฟังมาอั่นแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์นำกันจ้ะอันใดอันที่อันใดชมก็ติชมได้เด้อจ้ามีหยังประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันก็มาแลกเปลี่ยนกันเนาะจ้ะเนาะ ไปเดี๋ยวนางจะไปเปิดให้เบิ่งจ้าว่าข้างในจะได้ปริมาณส่ำใดเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกนี่ดาก็ใส่แต่พริกผงแล้วก็ไอ้ซอสปรุงรสแล้วก็ ไอ้บีบมะนาวลงเด้อจ้าบีบมะนาวลงเป็นแกล้มเนาะจ้าเนาะกับแกล้มไอ้กุ้งก็ได้ซ้ำนี่ล่ะจ้าแต่ละถุงก็จะได้ซ้ำนี่เนาะจ้าเนาะก็อย่าสิว่าอ้าวคือมาคือของไหวเจ้าแท้เด้อจ้าเด้อของกินแบบเนี้ยฝรั่งบ้านๆกันแบบนี้ล่ะจ้าแบบนี้ล่ะจ้าเอาอีหยังนักหนาแม่นบ่จ้าช่วงในช่วงเศรษฐกิจเนาะอะเศรษฐกิจปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บเฮาก็ต้องกินอยู่แบบประหยัดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะหมายถึงตัวดาเด้อจ้าคนใดอันกินได้ดีๆก็ได้กะดีใจนำแต่ว่าตัวดากินแบบนี้ก็มีความสุขแบบสไตล์ดาดาจ้ะ อันนี้ก็คืออัน เห็ดเนาะจ้ะเนาะเห็ดดากับก้อยนี่แหละจ้ะเพราะว่าดาบ่มีผักสดดาก็เลยเอาหอมไอ้หัวใหญ่ ไอ้ใส่ข้างๆเป็นการเคี่ยงเนาะจ้ะเนาะดาก็ใส่ตั้งแต่ไอ้ข้าวคั่วพริกแล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็นี่แหละจ้ะ ไอ้ มีหอมเนาะจ้ะเนาะเป็นผักเคียงข้างว่าซั่นเถาะกินแบบง่ายๆจ้ะเพื่อนๆจ้ามีความสุขก็ดีแล้วแม่นบ่จ้ะกินจั่งใดก็ตามแต่ว่าความสุขอยู่ที่ใจเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคละจ้าเดี๋ยวดาจะตักข้าวมาตุ้ยตุ้ยแต่ว่าดาบ่กินให้เบิ่งดอกจ้าเพราะว่าอันดากินข้าวบ่เป็นตาแซ่บเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่อยากนำ ไอเดี๋ยวเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวดาตักข้าวก่อนเด้อจ้ะเด้อ อันข้าวแล้วก็กินหวานจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะของหวานดาก็มีแอปเปิลนี่แหละจ้ะแอปเปิลดาบ่ปอกเปลือกจ้ะเพราะว่าเปลือกของแอปเปิลเฮาล้างดีๆก็ดีต่อสุขภาพเฮาเนาะจ้ะเนาะ แล้วดาก็มีนี่จ้ะอันนี้คือไอ้ หอมที่ดาเอาว่างๆไว้อันก้อยเห็ดเด้อจ้ะนี่คือก้อยเห็ดจ้าเพื่อนๆจ้าก้อยเห็ดของดาเด้อจ้ะเด้อดาบ่มีผักใส่มันมืดแล้วเพื่อนๆข้างนอกนั่นดามีอันสะระแหน่อยู่แต่ว่าดาไปเก็บบ่ได้มันมืดแล้วเนาะก็เลยเอาแบบนี้ล่ะจ้ะแบบที่เฮามีแบบง่ายๆสไตล์เมียฝรั่งบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ล่ะจ้านี่ดาก็แล้วแลงแล้วเดึกแล้วจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้าเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อจ้ากด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ดาเนาะจ้ะเนาะมาเลยจ้าดาจะมาลุยแล้วจ้ะหิวแล้วเนาะจ้ะเนาะบ่กินให้หมู่เบิ่งดอกย่านหมู่อยากนำจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมื้อหลังฮ้อนมาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าดาจะพาไปเฮ็ดอีหยังอีกพาไปเลาะอันใดอีกก็ต้องขอบคุณขอบคุณทุกๆคนทุกกำลังใจที่มีให้กับดาเด้อจ้ะ ไอเดี๋ยวคลิปหน้านั่นน่ะเดี๋ยวดาสิพาอีหยังพาเฮ็ดอีหยังอีกติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้ะเด้อสวัสดีขอบคุณทุกผู้ผู้คนจ้าสวัสดีจ้า